สวัสดีค่ะ วันนี้โป๊จะมาเล่าประวัติของรถถังให้ทุกคนฟังกันนะคะ น้องก็ <laughs> กินเก่งอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ส่วนอันเนี้ยตอนเข้ามาบ้านแรกๆ หน้าแหลมเชียแต่พุงน้องใหญ่มากเลยนะคะ ตัวก็จะเล็กๆแบบนี้ละค่ะ รถถังมาตอนแรกก็ภูมิตกนะคะ เป็นเชื้อราเต็มตัวเลยค่ะ และอีกอย่างน้องก็จะมีค่าไตที่สูงด้วยนะคะ มีก็รักษาไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ฟันนางก็ผิดปกตินะคะ แล้วก็เหงือกอักเสบด้วย แต่สิ่งที่ดีที่สุดของรถถังก็คือ น้องอ่ะเป็นแมวที่นิสัยดีมากๆค่ะ น้องอ่ะเข้ามาหาโป๊ก่อน ไม่หยิ่งเลยนะคะ มาแรกๆโป๊ก็ขู่น้องฟ่อๆเลยค่ะ แต่น้องอ่ะ <laughs> ก็ยังเข้ามาหาโป๊อยู่นะคะ แล้วก็ยอมโป๊ทุกอย่างเลยค่ะ อันเนี้ยก็คือข้อดีมากๆของรถถังเลยนะ ซึ่งมันก็ทำให้มีอ่ะรักรถถังมากๆเลยด้วยแหละ เนี่ยรถถังมา มีก็เอาของโป๊ไปให้รถถังใส่ แต่งตัวให้น้อง อยากให้น้องน่ารัก เนี่ยค่ะ อันนี้ตอนพาไปหาหมอนะคะ รถถังก็จะตัวเล็กๆ อยู่ในกระเป๋าได้ค่ะ พอน้องมาบ้านไม่นาน เราก็ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันค่ะ ก็ทำความรู้จักกันเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ ก็นอนด้วยกันแบบนี้เลยค่ะ จากแรกๆก็จะเข้ากันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่อันนี้ก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วค่ะ น้องก็น่ารักดีเนี่ยค่ะ โปก็เลยต้องยอมมัน เพราะมันน่ะน่ารัก ดูดิ ตัวประหลาดมากเลย ตัวยาวๆนะ แล้วก็ท้องกลมๆ ดีค่ะ ก็อย่างน้อยก็มีรถถังมาแทนพิกกี้ในตอนนั้น รถถังอ่ะ มันทำให้โปรู้สึกว่า เฮ้ย น้องก็รักโปเหมือนกันนะ โปก็เลยรักรถถังค่ะ แต่ว่าตั้งแต่มีรถถังเข้ามา โปก็กินข้าวไม่ทันน้องเลยค่ะ น้องอ่ะก็จะมาแย่งโปกินตลอด อย่างอื่นมันเกรงใจนะ แต่เรื่องกินเนี่ย มันไม่เกรงใจใครหน้าไหนทั้งนั้นเลย กินตลอด ไม่ดูเลยว่าใครเป็นพี่ ใครมาก่อน และนี่ก็เหมือนกัน ชอบหยอกแรงๆ ส่วนตอนเนี้ย เริ่มและ เริ่มและ ยังไม่หนุ่มเลย เริ่มอยากมีสาวแล้ว ดูดิ เอาหางขึ้นเหงาอะดิ เดี๋ยวมีก็พาไปทำหมันเฮ้อ รถถังเอ้ย แล้วตอนเนี้ย อันนี้คือรูปไม่กี่วันที่ผ่านมานะ รถถังอะมันอ้วนขึ้น แล้วมีก็ชอบไปอุ้มมัน มันตัวใหญ่ขึ้นมากเลย แล้วมันก็ดูตุ๊บตับหน้ากอด โถ ดูทำหน้าสิ โป๊เนี่ย จะสู้มันไม่ได้อยู่แล้ว ความน่ารักของมันจากวันแรกถึงวันนี้ เฮ้ย